Welcome to C O J Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับรายการฎีกา InTrend รายการที่จัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับก็นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด Follow นะครับเพื่อจะได้ส่งข่าวสารให้ท่านอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับปัญหาในตอนนี้ที่เราจะนำมาพูดคุยกันนะครับก็คงเป็นเรื่องของเป็นหนี้เป็นสินนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีคดีความขึ้นมาที่ศาลเนี่ยแทบจะทุกวันนั่นก็เป็นปัญหาสำคัญที่มีอยู่ในศาลแทบทุกทุกศาลทั่วประเทศนะครับแต่ว่าเรื่องราวของปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันนะครับก็คือว่าเวลาที่เป็นหนี้เป็นสินกันแล้วแล้วว่าบังเอิญเนี่ยลูกหนี้เขาไปทำอะไรบางอย่างที่อาจจะมีทำให้มีปัญหาว่าการที่เจ้าหนี้จะไปบังคับคดีจะไปบังคับเอากับทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยอาจจะเกิดข้อขัดข้องขึ้นมานะครับจนทำให้เกิดเป็นปัญหาว่าเป็นการโกงเจ้าหนี้หรือเปล่านะครับโดยการที่ว่ามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปซึ่ง พฤติกรรมแล้วก็การกระทำที่เป็นปัญหาในตอนนี้ก็คือว่าพอมีหนี้มีสินกันแล้วนะครับก็บังเอิญว่าลูกหนี้เนี่ย ไปไถ่ถอนจำนองในที่ดินแปลงหนึ่งแล้วก็ไปขายต่อให้บุคคลภายนอกจนกลายเป็นที่มาของการฟ้องร้องเป็นคดีขึ้นมาว่าพฤติกรรมหรือการกระทำทำนองนี้นะครับจะถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาในฐานโกงเจ้าหนี้หรือไม่ก็มาฟังกันดูนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผลมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวที่เป็นที่มาของปัญหาเรื่องนี้นะครับก็ เรื่องก็มีอยู่ว่านางไก่นะครับก็เป็นหนี้เงินกู้อยู่กับนางบัวนะครับจำนวนสองล้านบาทก็พอถึงกำหนดชำระหนี้ตามสัญญา ก็เป็นไปตามฟอร์มปกติแล้วครับก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินลูกหนี้ก็ไม่ชำระหนี้สุดท้ายเนี่ยนางบัวก็เลยจำเป็นต้องมาฟ้องคดีที่ศาลเพื่อที่จะบังคับให้นางไก่เนี่ยชำระหนี้ที่ค้างอยู่นะครับก็บังเอิญว่าพอไป คดีอยู่ที่ศาลเนี่ยซึ่งก็คล้ายๆกับเรื่องราวในคดีอีกมากมายนะครับที่ว่าเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยก็อาจจะเจรจาคุยกันได้นะครับจนสุดท้ายก็มีการตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันว่าจะมีการชำระหนี้จะมีการผ่อนหนี้ที่ค้างอยู่ที่เป็นเหตุให้มาฟ้องคดีที่ศาลเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ มีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่และจะชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการขอให้ศาลเนี่ย มีคำพิพากษาตามยอมนะครับแต่พอศาลมีคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความที่ว่านะครับก็เกิดอาการคล้ายๆกับในหลายๆคดีเช่นกันนะครับก็คือว่าตัวนางไก่ที่เป็นลูกหนี้เนี่ยก็ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในสัญญาประนีประนอมยอมความที่ว่านะครับก็จนเป็นที่มาของการที่เรียกว่านางบัวซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็ต้องไป บังคับคดีนะครับพูดง่ายคือไปให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยยึดทรัพย์สินของลูกหนี้มาขายทอดตลาดเพื่อที่จะเอาเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเนี่ยมาชำระหนี้ที่ค้างอยู่ตามคำพิพากษานะครับในคดีเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยนางบัวก็ไปสืบหาทรัพย์สินมาก็ปรากฏว่าเจอที่ดินผืนที่หนึ่งก่อนนะครับก็นำเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยไปยึดทรัพย์สินที่เป็นที่ดินแปลงที่ว่าเนี่ยไปขายทอดตลาดแต่ปรากฏว่าเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเนี่ยก็ยังไม่พอที่จะชำระหนี้นะครับก็ยังมีหนี้ค้างค้างอยู่นะครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนางไก่ซึ่งมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับแต่บังเอิญว่าที่ดินแปลงที่สองที่ว่าเนี่ยเป็นที่ดินที่ ติดจำนองอยู่กับธนาคารแห่งหนึ่งโดยวงเงินที่จำนองไว้กับธนาคารเนี่ย ก็เป็นจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนางไก่ก็ไปติดต่อธนาคารขอไถ่ถอนจำนองโดยการชำระหนี้ที่ค้างอยู่ซึ่งคิดรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณ เก้าแสน บาทแล้วก็ปรากฏว่าในวันเดียวกับที่ไปจดทะเบียนไถ่ถอนจำนองเนี่ยนางไก่ก็ ขายที่ดินแปลงนั้นเนี่ยนะครับให้กับนางสายในราคาหนึ่งล้านบาทซึ่งการขายที่ดินแปลงที่ว่าเนี่ยให้นางสายไปเนี่ยนะครับก็เป็นที่มาของเรื่องราวในคดีที่เรากำลังจะมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่านางบัวก็พอรู้เรื่องว่าเอ๊ะ นางไก่มีที่ดินอีกแปลงหนึ่งแล้วที่ดินแปลงเนี่ยไถ่ถอนจำนองแล้วไปขายกับนางสายซึ่งเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยนางบัวก็มองว่าเป็นการโกงเจ้าหนี้เพราะทำให้นางบัวเนี่ยไม่สามารถที่จะไปบังคับคดีชำระหนี้กับที่ดินแปลงที่สองเนี่ยได้ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดแล้วก็ผลของคดีที่เกิดขึ้นนะครับสาระสำคัญที่เป็นเรื่องราวของคดีที่นางบัวนำมาฟ้องก็คือว่านางไก่เนี่ยกระทำความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ที่ว่าซึ่งลักษณะองค์ประกอบพฤติกรรมของการกระทำที่เราจะถือว่าเป็นการโกงเจ้าหนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ได้จะเป็นการโกงเจ้าหนี้แต่ว่ามันต้องมีลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นการที่ตัวลูกหนี้เนี่ยได้ย้ายทรัพย์สินซ่อนเร้นทรัพย์สินร่วมมีการโอนทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งของตัวเองไปนะครับแล้วก็รวมถึงการไปแกล้งเป็นหนี้ที่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงนะครับซึ่งการกระทำของลูกหนี้ที่ว่าเนี่ยต้องกระทำโดยมีเจตนาที่สำคัญก็คือว่าเจตนาต้องการที่จะให้เจ้าหนี้ของตนเนี่ยไม่ได้รับชำระหนี้ที่ค้างค้างอยู่นะครับโดยเจ้าหนี้รายที่ว่าเนี่ยต้องเป็นเจ้าหนี้ที่ได้ใช้สิทธิ์ทางศาลหรือว่ามีจะใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับอันนี้คือลักษณะของพฤติกรรมและก็องค์ประกอบของการกระทำความผิดที่จะเป็นการโกงเจ้าหนี้นะครับซึ่งถามว่า ทำไมมันต้องกำหนดอย่างนี้นะครับเพราะว่าท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะคิดดูง่ายๆก็ได้ครับว่าการที่ ลูกหนี้เขาเอาทรัพย์สินของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยไปซ่อนเร้นแอบปิดบังไว้เนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่รู้ถูกไหมครับว่ามีทรัพย์สินอันนี้อยู่ก็ไม่สามารถที่จะไปเอาทรัพย์สินอันนี้เนี่ยมาบังคับคดีเอาไปขายทอดตลาดได้รวมถึงโดยเฉพาะโอนให้คนอื่นนะครับเพราะโอนทรัพย์สินให้คนอื่นเนี่ยทรัพย์สินชิ้นนั้นเนี่ยกรรมสิทธิ์ก็ถูกโอนไปถูกไหมครับโดยสภาพเนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถที่จะไป ยึดเอาทรัพย์สินชิ้นนั้นเนี่ยมาบังคับคดีเพื่อเอาเงินมาชำระหนี้ได้ทันทีนะครับโอเคละในทางทฤษฎีหรือว่าในทางกฎหมายที่เป็นไปได้เนี่ยอาจจะมีทางอยู่นะครับในการที่จะอาจจะไปฟ้องเพิกถอนการโอนที่ว่าด้วยเหตุเป็นการเพิกถอนการฉ้อฉลอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าการที่ต้องไปทำลักษณะนั้นก่อนเนี่ยกว่าที่เจ้าหนี้จะบังคับคดียึดทรัพย์สินได้ท่านผู้ชมผู้ฟังคงจะเห็นนะครับว่ามันก็ยุ่งยากแล้วก็ลำบากมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นสาเหตุแหละครับว่ากฎหมายก็เลยกำหนดไว้ลักษณะเนี่ยนะครับว่าถ้ามีพฤติกรรมที่ลูกหนี้ย้ายซ่อนเร้นหรือโอนไปเสียหรือว่าแกล้งให้ตัวเองเป็นหนี้ที่ความจริงเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงนะครับก็จะกลายเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เพียงแต่ว่าตัวเจ้าหนี้นั้นเนี่ยต้องเป็นเจ้าหนี้ที่ได้ใช้สิทธิ์ทางศาลก็คือฟ้องร้องคดีแล้วหรือว่าจะใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับแล้วก็รวมถึงการกระทำของลูกหนี้เนี่ยประการสำคัญนะครับก็คือต้องมีเจตนาที่จะไม่ให้เจ้าหนี้รายที่ว่าเนี่ยได้รับชำระหนี้ของตนนะครับอันนี้คือลักษณะของพฤติกรรมที่จะเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะครับซึ่งในกรณีทำนองนี้นะครับถ้าเกิดเรา เปลี่ยนข้อเท็จจริงไปสมัยนิดหนึ่งนะครับว่าการที่นางไก่เนี่ยโอนที่ดินแปลงที่ว่านะครับเกิดไป ยกทรัพย์สินให้กับญาติพี่น้องให้ลูกให้หลานหรืออาจจะขายไปในราคาที่อาจจะถูกผิดปกติราคาที่เขาซื้อขายกันในท้องตลาดเนี่ยจำนวนหนึ่งแล้วก็ไปขายกับบุคคลคนหนึ่งอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยในราคาที่มันเห็นได้ชัดว่ามันต่ำไปกว่าราคาที่เขาซื้อขายในท้องตลาด ไอ้กรณีนี้เนี่ยอาจจะพอส่อเจตนาหรือว่ามองเห็นได้พอสมควรนะครับว่าการกระทำของนางไก่ถ้าทำไปทำนองนี้เนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายการโกงเจ้าหนี้อย่างที่เราพูดถึงไปนะครับเพียงแต่ว่าพฤติกรรมของเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทำนองนั้นโดยตรงเพราะเกิดท่านสังเกตดูนะครับพฤติกรรมนั้นเกิดขึ้นเนี่ยที่ดินแปลงนี้จริงๆเป็นที่ดินที่ติดจำนองอยู่กับธนาคารแล้วนางไก่ก็ไปหาคนซื้อมาแล้วก็ไปไถ่ถอนจำนองจากธนาคารแล้วก็เอาเงินไปชำระหนี้ธนาคารที่ว่านะครับก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยพฤติกรรมทำนองนี้เนี่ยเรา จะถือได้หรือไม่ว่าเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามที่เราพูดคุยกันมาเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เราคงต้องมาดูรายละเอียดของพฤติกรรมแล้วก็การทำที่เกิดขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับรวมถึงผลที่มันจะเกี่ยวข้องประเด็นแรกก็คือว่าถ้าเราลองนึกดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอที่ดินแปลงที่ว่าเนี่ยมันติดจำนองอยู่กับธนาคารถูกไหมครับซึ่งหลายท่านคงอาจจะพอทราบอยู่แล้วปกติของทรัพย์สินที่ติดจำนองอยู่กับธนาคารเนี่ยถ้าเกิดเอาละมีการยึดทรัพย์เอาไปขายทอดตลาดแล้วได้เงินมานะครับเจ้าหนี้ที่ไปบังคับคดีเอาทรัพย์ไปขายทอดตลาดซึ่ง ในคดีนี้นะครับก็สมมติก็คือนางบัวเนี่ยแหละครับนางบัวก็คงจะไม่ได้เงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเนี่ยไปทันทีถูกไหมฮะเพราะว่าแม้ว่าจะได้เงินมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายก็ต้องเอาเงินที่ว่าเนี่ยไปชำระหนี้นี้กับธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้จำนองก่อนอยู่ดีเพราะโดยสิทธิของเจ้าหนี้จำนองทุกรายนะครับก็จะมีเหมือนกันก็คือว่ามีสิทธิที่รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้สามัญซึ่งก็คือนางบัวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีการขายทอดตลาดที่ดินแปลงที่ว่านี้ไปนะครับก็ไม่ได้หมายความว่านางบัวจะได้เงินจากการขายทอดตลาดไปสุดท้ายก็ต้องเอาเงินไปให้กับธนาคารก่อนอยู่ดีนะครับซึ่งพอมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับที่มีการไถ่ถอนจำนองแล้วก็ขายไปนะครับนั่นจะเห็นได้ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ดินที่มันติดจำนองอยู่หลายท่านอาจจะเคยทำธุรกรรมตรงนี้นะครับเจ้าหนี้จำนองอย่างเช่นธนาคารเนี่ยเขามักจะเก็บโฉนดที่ดินไว้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นการที่ลูกหนี้จะเอาโฉนดที่ดินไปทำธุรกรรมไปขายหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆเนี่ยจะไปเอาโฉนดขึ้นมาแล้วก็ไปทำธุรกรรมที่ว่านั้นได้นะครับเพราะธนาคารส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมปล่อยแล้วครับแต่ว่าการที่ธนาคารเขายอมปล่อยโฉนดมาเนี่ยก็เพื่อโดยวัตถุประสงค์ว่าอาจจะมีการไถ่ถอนจำนองอย่างที่ว่าซึ่งพอมาดูพฤติกรรมในคดีนี้ท่านเห็นได้ว่าการไถ่ถอนจำนองกับการขายกับนางสายเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันเดียวกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็พอจะมองเห็นได้ว่าการที่นางไก่เนี่ยได้เงินไปไถ่ถอนจำนองมันก็เป็นผลมาจากเงินที่ขายกับนางสายนั่นแหละแล้วเอาเงินที่ได้จากการขายเนี่ยมาไถ่ถอนจำนองจากธนาคารนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าธนาคารเนี่ยก็จะยอมปล่อยโฉนดออกมาทำธุรกรรมนะครับซึ่งหลายครั้งที่เราไปทางปฏิบัติก็ไปทำกันในวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ไปที่สำนักงานที่ดินด้วยแล้วก็ยืดหมูยืดแมวกันถูกไหมฮะแล้วพอมาดูราคาของการซื้อขายแล้วก็การไถ่ถอนจำนองเนี่ยจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันถูกไหมฮะราคาที่ขายไปก็หนึ่งล้านไถ่ถอนจำนองอาจจะน้อยลงมานิดก็คือ เก้าแสน นะครับซึ่งมันก็อยู่ในจำนวนเงินแล้วก็อัตราที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีส่วนต่างนะครับแต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ยมันก็มีค่าธรรมเนียมในการไถ่ถอนจำนองค่าธรรมเนียมในการโอนขายที่ดินไปนะครับมันสุดท้ายแล้วก็จะเห็นได้ว่าจำนวนเงินที่ขายไปกับที่ไถ่ถอนจำนองเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับมันก็แสดงให้เห็นได้ว่าการที่ขายกับนางสายไปเนี่ย ก็ไม่ได้ไปทำพฤติกรรมเหมือนที่เราคุยกันตอนต้นว่าราคาท้องตลาดจำนวนหนึ่งแล้วก็ไปแอบขายในราคาที่ลดแลกแจกแถมเป็นพิเศษถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจากพฤติกรรมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลยพอมองเห็นว่าการกระทำลักษณะอย่างนี้เนี่ยของนางไก่มันอาจจะไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะโกงเจ้าหนี้อย่างที่ว่าไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะแอบขายที่ดินไปเพื่อที่ทำให้นางบัวซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยไม่รับชำระหนี้ถูกไหมฮะเพราะเราคุยมาแล้วว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยขายที่ดินที่ติดจำนองไป ก็ต้องเอาเงินไปให้ธนาคารก่อนอยู่ดีการที่ไถ่ถอนจำนองไปจริงๆก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งเพราะว่าทำให้หนี้ของนางไก่เองก็ลดลงถูกไหมฮะคนที่จะมาแชร์ส่วนแบ่งไปจากการชำระหนี้ในอนาคตเนี่ยก็ลดน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับก็คงจะพอมองได้ว่าพฤติกรรมการกระทำของนางไก่ในคดีนี้นะครับที่มีการไถ่ถอนจำนองแล้วก็ขายที่ดินที่ว่าเนี่ยไปให้กับบุคคลอื่นไม่ได้ทำไปเพื่อ เจตนาจะให้นางบัวซึ่งเป็นเจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่กลายเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้อย่างที่ว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับในเรื่องของข้อคิดจากเรื่องราวทำนองเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันมีหนี้มีสินกันนะครับก็คงต้องชำระหนี้ไปตาม หนี้สินที่มันค้างค้างอยู่นะครับซึ่งการกระทำในส่วนของลูกหนี้นะครับ ถ้าเผลอไปกระทำการในลักษณะที่ว่าที่ว่าแอบยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินให้กับคนอื่นหรือแม้กระทั่งแกล้งเป็นหนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอยู่จริงนะครับไอ้ตรงนี้แหละครับที่เป็นข้อที่ต้องระวังว่าอาจจะทำให้ตัวลูกหนี้รายที่ว่าเนี่ยมีความผิดอาญาได้นะครับซึ่งอาจจะต้องมีโทษทางอาญาที่ต้องรับโทษอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับนอกเหนือจากหนี้สินที่มันค้างอยู่ก็เป็นเรื่องที่คงต้องระวังกันไว้เช่นกันนะครับก็เป็นสาระดีๆจากรายการฎีกา InTrend ที่นำมาเสนอในตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Subscribe หรือกด Follow เพื่อเราจะได้นำเสนอข่าวสารให้กับท่านได้อย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมในตอนนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Preview. Preview.